ฮะ <laughs> นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูอะไรครับ ไปดูบ้านยายกันใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
ไปกันเลย
เย้
FarisFun Channel ชนะ
ว้าว วันนี้น้องฟาริสจะไปไหนครับ
จะไปหายายนะครับ
จะไปหายายเหรอ ที่ไหนครับ ครับ
ที่สวนครับ
โอ้ เอาอะไรไปฝากยายบ้างครับ
บ้าครับครับ
<laughs> แม่กับพ่อมาแวะที่ปั๊มนะคะ นี่มีสวนสวยมากเลย สวนตรงหน้าห้องน้ำนะคะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วนู่นไงน้องฟาริสมาดูน้ำตกครับนี่สวยมาก มีปลาด้วยเหรอครับ โอ้พ่อมาดูปลาเร็ว นี่น้ำตกสวยมากเลยนะคะ น้องฟาริสชอบเลย
ปลาเยอะเลยครับ
ครับ มีปลาด้วยเหรอครับ
ครับ
นี่ <coughs> สวนสวยมากๆเลยนะคะ ตรงปั๊มปตท.ตรงสมุทรสาครใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ครับ
โอ้ครับ นี่นะคะ บรรยากาศ น้องฟาริสไปนู่นแล้ว วันนี้เราออกช่วงบ่ายแล้วนะคะ ช่วงประมาณ 4 โมงนะคะ มาถึงสมุทรสาครตรงนี้ก็มืดแล้ว
นั่นไง
ตอนนี้เรามาแวะอีกรอบนึงนะคะ นี่ มาเข้าห้องน้ำกันนะคะ น้องฟาริสกำลังเล่นซนเลย มาเร็วครับไป
เนี่ย ดูนี่ครับ
นี่น้องฟาริสไปแล้ว จัดสวยงามเลยนะคะ อุ้ยชอบไหมครับ
ได้ยินเสียงแง่เนี่ย
<laughs> ชอบปะครับ
เสียงเบบี
นี่น้องฟาริสมาดูโปเกมอนเร็ว นี่มีโปเกมอนด้วยนะคะ น่ารักเลย
อยากดูเรื่องโปเกมอน
ได้ครับ อยากดูการ์ตูนแล้วเหรอ โอเค ตอนนี้น้องฟาริสอยู่ไหนนะครับ
เพิ่งมาถึงบ้านยายครับ
มาถึงบ้านยายแล้วใช่ไหม มาถึงเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่
นี่แล้วข้างหลังสองคนใครครับเนี่ย แนะนำหน่อยสิ
พี่ ยูครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่ดิวพี่ยูครับ
คนไหนพี่ยิวคนนี้พี่ยิวคนนี้พี่ โอเค พี่ยิวนะคะ แล้วก็พี่ยูสองคนใช่ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูอะไรครับ ไปดูบ้านยายกันใช่ไหม
นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
ไปกันเลย
เย้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใช่ไหมคะว่าบ้านยายปลูกอะไรบ้าง
ครับ
ไหนไปดูซิ
ครับ
นี่ยายปลูกอะไรบ้างครับ มีต้นกล้วยใช่ไหม
ด้วยว่าต้นกระเจี๊ยบด้วยครับ
มีกระเจี๊ยบด้วยใช่ไหมครับ นี่
และของก็คือต้นชูรสครับ
อันนี้มะขามนะคะ ต้นใหญ่มาก
กินได้ครับ อันนี้ต้นชูรสครับ
อันนี้ต้น
ต้นชูรสครับ
ผักผงชูรสใช่ไหมคะ โอ
ยอดมัน้กินได้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย น้องฟาริสมาดูเร็ว
ต้น ไอบอนครับ
ต้นบอนใช่ไหมครับ
เอาครับ ขุดหัวมันกินได้
แล้วก็มี ต้นยางด้วยนะ
กินตั้งแต่เช้ากับยายนะครับกินน้ำมันครับ
อันนี้ยายเอาให้กินเหรอครับ มะพร้าวใช่ไหม
ครับ
โอ้เพียบเลย อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องฟันนะครับสวัสดีครับ
เย
บ๊ายบา
้ บ๊ายบา
ยบ๊ายบาย
ย <laughs> ทำอะไรคะน่ะ <laughs>